บัวนลินทิพย์อยู่ก่อนหน้านี้
มีหนุ่มกระทิงด้วย
อ่า
อ่าคือหลายคนน่ะนี่ไงเห็นป่ะเนี่ยต้องใช้คำนี้จริงๆเลยทั้งชายทั้งหญิงนะเคมีสาธารณะไม่ว่าจะประกบคู่กับใครก็ถูกจับจิ้นไปหมดนะครับสำหรับน้องภณ
ครับครับ
ณวัสน์ เจ้าตัวเผยว่าดีใจมากนะที่อยู่กับใครก็สามารถจิ้นได้ส่วนเพื่อนซี้อย่างหนุ่มกระทิงเองก็มีเจอกันบ้างช่วงนี้กระทิงงานยุ่งมากยอมรับนะครับว่าเสียดายกระแสจิ้นภณกระทิงที่กำลังมาแต่มาเจอไอ้เนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละนะฮะพร้อมกับเผยว่าเขินที่คนแซวในเรื่องของการโซโชว์โชว์ซิกแพคนะครับยอมรับว่าช่วงนี้ออกกำลังกายตลอดเลยนะฮะเร่งทำหุ่นให้ลีนเพื่อในอนาคตเผื่อมีโปรเจกต์พิเศษที่ต้องโชว์หุ่นครับ
ดีไหมครับให้พวกพี่ตัดสินใจดีกว่า
ดี
โอเคครับ
เขินไหมเวลาแบบว่ามีคนเออพูดถึงร่างกายเรา
อ่าช่วงแรกๆเขินช่วงหลังก็คือแบบก็เริ่มชินอะไรเงี้ยแต่คือเราก็พยายามที่จะรักษาให้มันแบบให้ดีที่สุดแหละ
อ่า รู้สึกไงบ้างถ้าเกิดจะมองว่าเป็นคู่จิ้นแบบอาจจะแบบเล่นกับไอด้วยอาจจะมีกระแสคู่จิ้นมาอีกเพราะตอนเล่นกับกระทิงก็มีกระแสคู่จิ้นกระทิงคู่จิ้นผู้ชาย
อ่าแล้ว ก็อาจจะมีครับผมถ้าเห็นเคมีบางอย่างคือถึงแม้ว่าเราสองคนจะไม่ค่อยได้เข้าคู่กันเท่าไหร่
เออ เออ
แต่เมื่อเข้ากันแล้วเนี่ยมันจะมีเหมือนเคมีบางอย่างซึ่งอุ้มนางเอกเนี่ยใช่ครับซึ่งอุ้มนางเอกก็ยังบอกว่าเฮ้ยสองคนนี้มีเคมีนะอะไรเงี้ย
กับไอใช่ไหม เออรู้สึกยังไงเวลาเรามีเคมีกับผู้ชายอะไรอย่างนี้ตอน
ก็ดีใจนะครับที่แบบเราอยู่กับใครก็สามารถแบบ จิ้นได้แล้วก็เป็นเคมีสาธารณะอะไรเงี้ยแฟนๆชอบนะคือแบบอะไรที่แบบว่า มันทำให้คนแบบ มีความสุขหรือว่าอะไรเงี้ยก็ก็ก็ ยินดีไปด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เออ กระทิงกับกระทิงได้คุยกันไหมฮะช่วงนี้
ก็ได้คุยบ้างครับตอนนี้กระทิงก็แบบงานแน่นเลยเออคือเพื่อน
อืมอืม
love ผมนี่คือแบบมันป๊อปมากช่วงนี้อะไรเงี้ย
รู้สึกไงบ้างที่แบบหลายคนมองว่าเรากับกระทิงก็จับมือกันฮอตไปด้วยกัน
อ๋อก็ดีใจครับผมคือเราก็วัยใกล้เคียงเอ้ยวัยวัยเดียวกันเลยใช่วัยเดียวกันเลยแล้วก็แบบก็คือเล่นละครมาก็ใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เล่นเรื่องเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยก็แบบทำให้เราแบบ
วันเดียวกันเลย
พัฒนาแบบว่าความสามารถเราไปเรื่อยๆพร้อมๆกันอะไรเงี้ยคือพลทิงก็คือแบบ
แฟนคลับยังมีอืม
อาจจะหายไปช่วงนี้เพราะว่ากระทิงก็ทำงานของตัวเองผมก็ทำงานของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีโอกาสเจอกันผมว่าก็
อืม อืม
ทำให้แฟนได้หายคิดถึงได้
แอบเสียดายไหมแบบกระแสคู่จิ้นกำลังมาแต่แบบติดช่วงสถานการณ์โควิดระบาดอีกอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ก็แอบเสียดายนะครับเพราะว่าเราพอละครออนไปอย่างเงี้ยคือแบบงานก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าช่วงนั้นคือโควิดกำลังระบาดหนักอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าหลังจากนี้ก็คงอาจจะได้เจอกับแฟนๆมากขึ้นอะไรเงี้
อืม เออ
แต่ว่าจะมีโอก
ย
ด้วย
ผมนัดเจอกันอย่างอย่างกระทิงอะนัดเจอกันก็คือแบบว่าอย่างเช่นไปเล่นกีฬาอะไรเงี้ยแต่ช่วงแต่ช่วงเนี้ยคือกระทิงงานแน่นผมก็เลยพักก่อนให้กระทิงทำงานก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีโอกาสก็อาจจะชวนเพื่อนไปแบบทำกิจกรรมอย่างเช่นแบบ
อืม อืมอืม อืม
ครั้งที่แล้วผมพากระทิงไปเล่นแบบ wake surf อันนี้อาจจะแบบผมอาจจะไปเล่นบาสกับกระทิงบ้างอะไรเงี้ย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ